เจอเจอตัวอะไรเหลืองๆมึงอย่าเข้าไปนะมึงมึงเรียกเพื่อนนะ
ถ้าเราเรื่อย
เฮ้ยชิบหายละ
เฮ้ยเครียดเครียดเครียด
โอ้ยจีนจีน
เฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อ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 ย
ช่วยด้วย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 
วิ่งวิ่งวิ่งไอ้เครียดมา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 
กินนะก่อนกรีดกรีดกรีด
ไอ้นนโดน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 
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เฮ้ยตัวไฟตัวไฟข้างหน้าตัวไฟข้างหน้าเอามาดิ
โอ้ยเย็นตายเลย
เอามัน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 ต้องเคียงหน้าเคียงหน้าไม่ได้ก็ไม่ไป
ไม่ต้องห่วงเว้ย
เร็วออกเร็วออกเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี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 ้ย
เบิร์ดมันเบิร์ดมันมึงเบิร์ดมัน
ตามมาตามมาตามผมมาตามผมมา
ปั๊บโดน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 ไอ้ปั๊บตาย
ขวาออกขวาออกขวา
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาเอากูไอ้เหี้ยมาเอากูโอ้ย
มันไม่ระเบิด
โอ้ยโอ้
วิ่งวิ่ง
โอ้ยมาแล้วมาแล้วนำไปดินำไปดิ
โอ้ยเหี้ยเผื่อลั่นมีดได้
อะไรอ่ะ
เ
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรากูก่อน
ช่วยฟัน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 เฮ้ยดาบไปดาบไปดาบไปดาบไอ้เกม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 มาดิไอ้เกมไอ้เกมอยู่นี่เฮ้ยอยู่นิ่งดิเฮ้ย
ไอ้เกมจีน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 
เย็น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 
ไปมันมืดมากเลย
ช่วยกันด้วยช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย
เอามีสมาร์ทแล้ว
จะแหลม
ไอ้อ้วนมาไอ้อ้วนมาระเบิด
อย่าแหลมหมดละ
พวกเซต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 ตายนะเว้ยอย่าตายนะเว้ยตายไม่ได้
โอ้ยโอ้ยมันลุมโก้
ต่อยแล้วมึง
เดินมาดิการมึงเดินมาดิกันดิเดินมาดิกันดิตามกูดิตามกูดิ
ตาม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 ตายเว้ยตายเว้ยตายเว้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เข้าเล็งไม่ไหวอ่ะ
เกม
ตรงนี้โล่งตรงนี้โล่งมานี่มานี่
เฮ้ยหลังมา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 กันกันกัน
ฝากเล่นก็ได้
กระสุนกูบดกระสุนกูบด
จิ้มยาหน่อยจิ้มยาให้เจ๊จิ้มให้ยาให้ไอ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 ้
เฮ้ยแล้วอยู่แล้ว
เฮ้ยหลังมาเต็มเลยมาเต็มเลย
ไหนไหนวะไอ้ไอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่กูเนี่ยอยู่กูเนี่ยไอ้มันตีมวยตีมวยมันตีมวยไม่ไม่ไม่เป็นนี่หว่า ไม่เป็นนี่หว่า
จับเลยนาย
ไม่เป็นนี่หว่าจ้าไปเราใครมีใครอยู่ผมไหมเอาตังค์ฟรีนี่หน่อย
ฮอปได้ปะมีฮอปได้ปะเอ๊ะเอ๊ะ
ได้ได้เปลี่ยนโลเปลี่ยนโลกับตัวคอมมานเดอร์นะคอมมานโด
ซื้อไง
กด E กด E
อ่า
ไอ้กูขายปืนทิ้งเหรอขายไงอ่ะ
ตายตายตาย
ไม่ไม่ให้มันเก็บไว้อะ
เห็นไหม
ให้มันขายไหม
ก็เหมือนก็เหมือนเล่นเบอร์เตอร์มึงเล่นปืนนะเฮียโว้ยเล่นเบอร์เตอร์เล่นปืน
ไหนนี่เหรอ
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวยังไงเปิร์ต้องต้องใช้
ไม่
เหี้ยมึงอย่าคิดอะไรโง่ๆไอ้เหี้ย
ไม่ไม่กูหมายถึงถ้ามึงจะเล่นทำไมถ้ามึงไม่ใช้ถ้ามึงไม่ใช้เออถ้ามึงเล่นเบอร์เตอร์ก็มึงใช้ปืนอ่ะ
ก็เดี๋ยวก่อน
มึงจะเล่นทำไม
ก็เดี๋ยวก่อนเอาวุธไปชิ้นมันตีแล้วมันสตันถูกไหมล่ะมึงก็ใช้แล้วก็เปลี่ยนปืนมายิงก็ได้
เลิกขายกูไม่รู้เรื่องเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เริ่มแรกมันซื้อไม่ได้เยอะมันซื้อไม่ได้มันซื้อไม่ได้
เนี่ยกูไม่ได้ซื้อของเลยแม่งที่นนท์แม่งมัวแต่ด่าคุยไม่สอนกู
ทีปืนเลขสามหรือเลขสอง
นนหลังมึงอ่ะนน
ค้างกูค้างแป๊บนึง
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
นนท์มึงจะตาย
โอ้โห
เอาเฮ้ย
จีนจีนช่วยอยู่จีนจีนช่วยอยู่
หลังมึงหลังมึง
ติดรั้วอุ้ยหลังหลังหลัง
คือกูมาช่วยโนน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ทีเราพวกเซ็ตด้วยเร็วพวกเซ็ตถอยถอย
ยิงอ้อมล้อมหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ที่โลกวิ่งไปที่โลก
เช็ดเช็ดเช็ดไอ้เมโลดี้ไหนไอ้เมโลดี้อะ
ฮิวฮิวฮิว
โอ้ย
มีตัวยิงด้วยเหรอ
มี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 
มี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 
ยิงยิงยิงโอ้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 ยไอ้เหี้ยตัวหนมา
ข้างหลังเมื่อใครเดินตามหลังเมื่อเพื่อนเลยตามเพื่อนเลยตัดหลังเมื่อหลังเมื่อ
โอ้ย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 
เราวิ่งได้ไหมเนี่ย
วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
วิ่งอยู่เฉยๆก็นั่นแหละวิ่ง
มันวิ่งไม่ได้มันวิ่งไม่ได้ได้แค่เดินได้แค่เดิน เร็วตัวก็คือเปลี่ยนเป็นมีดแล้ววิ่งอ่ะ
ระเบิด
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
บีฮอปบีฮอปอืออือ
เฮ้ยระวังดันไปดันไป
เฮ้ยเราหนเราหนเต็มเลยเราหนเต็มเลย
เฮ้ย
กระสุนกระสุนซ้ายกระสุนซ้ายกระสุนเฮ้ยหลังไอ้เหี้ยไฟไฟเออตายสวย โอ้โอ้ โอ้ย
แม่จ๋าหนูยังไม่อยากตายแม่
โอ้ย
แม่
โอ้ยมาละเจน เย้ย เอ้า ไอ้เหี้ย
เขาบีเขาบีกันที่เหี้ย
ตะเด้ย
เอามานี่
เอามา
มันมัวแต่เถียง
ข้างบนนี้ดีกว่าข้างบนนี้
ไม่แต่เวลาซื้อมันน้อยแหละไม่ให้เกมมันนัวไม่ไม่ไม่กว่าจะเข้าร้านค้าเวลาซื้อน้อยแหละ
มาแล้ว ออมดูแล้วล่างไป
เอางี้เดี๋ยวกูดูละกูเป็นผีเดี๋ยวกูดูหลังให้ไอ้หลังมาแล้วหลังประตูเบาไปแล้วประตูเบาไปแล้วประตูเบาไปแล้วเต็มเลยเต็มเลย
คุณคุณกลับไม่ไหวแล้วคุณกลับไม่ไหวแล้วมาเต็มเลย
เอาโดนปิด ไม่ข้างหน้าไม่กี่ตัวดันไปดิดันไปดิข้างหน้าข้างบนอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ยมีดไอ้มีดแหวะสัตว์
ข้างบนมีอ้วนตัวเดียวดันขึ้นมาอ้วนตัวเดียวอ้วนตัวเดียว
กูโดนไฟกูโดนไฟยิงอ่ะ
การการไหวการการเหลือแค่ไอ้ไฟสองตัวไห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 ว ชิวชิวปั๊มเรื่อยๆเหลือตัวเดียวแล้วไอ้เหลือสองตัวเอ้ยการการวิ่งอย่าอย่าหยุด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 มันตามหลังมึง
เฮ้ยกอฟฟี่
อันก็มีมาได้นะ
อ้าวยื้อยื้อชีวิตกู
เหลือตัวเดียวแล้วโอเค
เอาออมตายเหรอ
ตายตายไอ้เหี้ย
เหลือคนเดียวเลยตอนนี้
มวยแล้วตังเราโคตรน้อยเลยเฮียจะรอดไม่ถึง
โอ้ยสองไฟ
แล้ว
ไกลที่หมาเลยอูหายไปไหนไอ้เหี้ยรีบไปไป
แล้วปืนไม่อยู่
อะไรมึงไปซื้ออะไรโอ้ยไอ้การตังพันเจ็ดไอ้การมึงของเล่นเลย
ปืนไม่ปืนไม่อยู่นน
สาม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 หน้าสามหลังสามเดี๋ยวกูหลังเอง ช่วยกูกูไป
โอ้ยกิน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 อ๋อ
เฮ้ยไฟมาสองตัว
ไฟไฟไฟ
ตัวเดียวด้วย
โอ้
ชิบหายแล้วยิวกูดียิวกูดี
ออกไปได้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 เออ
ตายหาได้ตัดตายหาได้
โอ้
โอ้
อ๋อเมโลดี้โดนบล็อกโดนบล็อกโดนบล็อก เอ้ยมันน่าจะมีผักได้ว่ะไอ้เหี้ย
มาดิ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 
อะไรกันเนี่ย
มาดิมาดิ
ไอ้ป้าไปนะ
เวยตัด
ปั๊บบีฮอปปั๊บบีฮอปบีฮอปเพิ่มความเร็ว
โอเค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 
โอเคครับผมโอเคครับผมมือ
เนี่ยมันก็ตอบดิเฮียเขาเรียก
ไอ้ ไอ้โนพูดดิไอ้โนพูดดิ
เขาเรียก ไม่ตอบ
กูมาละไอ้โนพูดดิกูมาละ
กูมาละ
กูหามาละไม่ใช่มึงโอ้ยอะไรอ่ะ
ด่าไอ้นี่โนมอรูม
อ๋อไอ้เหี้ยอ๋อไอ้สัตว์อ๋อ
เอ้ยด่านโนมารูมนี่นา
ไอ้เหี้ยดันโรงพยาบาลบ้าไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยอยู่ข้างนอกเดี๋ยวกูล็อกประตูก่อน
ไอ้ซีนี่ไอ้ไอ้ที่นี่หลุดไปได้ไงเนี่ย
อันนี้อ่ะอันนี้เปิดประตูได้
ไม่ไม่อ่ะเนี่ยเนี่ยเราอยู่เราอยู่ที่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ที่ตรงเนี้ยอยู่แล้วช่วยกันเนี่ยอ่ะ
เกมเกมต้องโยก
กูเฝ้าประตูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูคอยเฝ้าประตูนี่ให้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราอยู่แถวนี้
เอามันต้องประตูได้หรอ
สามารถล็อกประตูได้ล็อกประตูได้
ประตูได้กดเลขห้าล็อกประตู
มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วตังตังป๊อปยิง
เหี้ยอะไร
เฮียบนผีเกิดได้นะข้างบนผีเกิด
เจ็บ
ไอ้ไอ้อ้วน
ใคร
ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน
เอาเอา
เอ้ากูหำเล็กตายอ๋อกูกูต่อปะเนี่ยกูต่อปะเนี่ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วอย่าร้องอย่าร้องหิวแล้วหิวแล้วอย่าร้อง
มีไอ้อ้วกกำลังพังประตูอยู่อะ
ตังค์เลย
ตรงไหนอะ
ความตังอ่ะ
อยู่ไหนไอ้นนท์พากูไปดิประตูพัง
เออเก้าบาทเอ้ยเออว่ะเออว่ะเออ
ความตัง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 โอ้ยโอ้ยขาหัก
อ้วนมาเลยอ้วนมาเลยอ้วนมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยอ้วนมา
ไม่อย่างจ้าบเลยนะนายอ่ะ
กระโดดฟันหัวเอสคิดเอสคิด
มันฟันคืนเหี้ยมันฟันคืนเหี้ยคุยอะไร
เดี๋ยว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 มวยเดี๋ยวมวยเดี๋ยวมวยโอ้คอขาด กิมเอาตังฟรีหน่อย
ประตูจะแตกแล้วตรงนี้เยอะแน่ไอ้เหี้ยหลายตัวเลย
ช่วยช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่เจอยู่เจอยู่เจอยู่
จะตายกูจะตายกูจะตายกูโดนอะไร
เอาเจ้ย
ช่วยเมื่อกี้ช่วยอยู่ไม่มีสามตัวเลย
ซ้ำอยู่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 
ออมหลังว่ะ
เฮ้ยเฮีย
เนี่ยเนี่ย
อ๋อตายห่าแล้วประตูแตกแล้วประตูแตก
เฮ้ยมันแตกแล้วโอ้ยตักไพ่ตักไพ่โอ้ยไม่ไม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้า
ไอ้เหี้ยชิบหาย
ตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ยมันกำลังล้ม
รีบไปรีบไปรีบไป
อยู่อยู่เนี่ยถ้าถ้าเราวิ่งระเบียงได้ปะแบบแบบเนี่ยเดินวนระเบียงอ่ะลองดูปะ
ได้ได้ไหม
อะไรเป็น <laughs> วิ่ง
ไม่ก็ลองดูอ่ะไม่รู้เฮ้ยประตูประตูล็อกล็อกได้ปะล็อกได้ปะ
ซ้อมอยู่
อ๋อ
อ๋อจีเราไว้จีเราไว้จีเราไว้
ไปเกมไปเกมไปเกมมึงหันมาช่วยกันดีกว่ามึง
กูเห็นชื่อออกโนมินี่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 
เอาเดี๋ยวพวกมึงมาเจอมันเนี่ยเฮ้ยมึงคิดเฮ้ยมันไอ้เจ๊จี้ไก่โดนจวนมาเจอเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เอาประตูอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ
ปืนปืนปืนเอาเอาไอ้เหี้ย
เอา
กระตุก
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยโอ้โหเต็มเลย
โอ้ยระเบิดเอ้ยอ๋อ
อ๋อไอตัวกรีดวงวงมันมันทำ damage เรื่อยๆหรอ
ใช่ทำให้หน้าจอสั่น
อ้าวไม่รู้
ไปวนไปวนไปคุณวางประตูอ่ะเดี๋ยวกูค้ำหลังให้เดี๋ยวกูคอยเดี๋ยวกูคอยค้ำหลังให้
เฮ้ยเฮียเพิ่มอะไรมา
ปั๊ม
กูโดนตัวล่อง
เอาวิ่งเอา
โอ้ยไอ้เหี้ยปืน
ปืนไฟปืนไฟเอายิงหัวมันเอายิงหัวมัน
ยิงหัวอยู่
กระสุนหมด
ตายเฮ้ยไอ้เกมไอ้เกมไอ้เกม
ตายตาย
ไอ้เกมจะตายเว้ยไอ้ไอ้ปืนไฟไปอีกโอ้ยโอ้ย
กระโดดยิงกดยิงเลย
โอ้ยไปตามมึงอ่ะเฮ้ย
ปืนปกติแต่แค่ปืนแล้วมันยิงติดไฟใช่ไหม
โอ้ ยติดติด
เออปืน
ติด
ก็ปืน
อ่าเออไม่
ปืนพก
ไม่
ปืนพก
เว้ย
มีดนับไหม
ไม่
ปืนพก
ไม่โอ้ยโอ้ย
เอาบีฮอปเอาบีฮอปไว้
เราจะผ่านไปปิดประตูไม่ไม่ออกมาปิดประตูเร็วๆเอาไอ้โดน
เฮ้ยเดี๋ยวโดนแต่ยี่ตัวยังไม่มา
นวดซ้ายมานน
ปิดปิดดิไอ้เหี้ยกันกูเฮ้ยเอาบูจีเหี้ย
เคยเคยการ
อย่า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 เกมช่วยอยู่เกมช่วยอยู่ช่วยอยู่
เกียร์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 
ระเบิดลูกนึงเฮ้ยเริ่มเยอะแล้วสัตว์เริ่มเยอะแล้วเอ้ยถอยถอยมาทางนี้ถอยมาทางนี้ถอยมาทางนี้กินมาดิ
อันนี้ทั้ง
หลังเยอะหลัง
โอ้ยจะตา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 ยมันอ้วกมันอ้วก
ช่วยจีหน่อย
ตัวอยู่
ตาย
ตาย
กูตายไหมเกือบ
ไอ้กีดที่กีดที่กีดเอาสั่นเอาสั่นเอาสั่นหลังมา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 ไอ้กีดมาหลังเหมือนกันไอ้เหี้ย
ระเบิดไปแล้ว
ไอเกมไว้อัดมุม
ไอ้เกมมุม
กูตายไหมกูตายไหมกูตายไหม
อ๋ออ๋อปั๊บจิ้มยาให้
ตายไปตายไปตายไป
ตอมกระ
ตายดันดันไปดันไปอย่าอยู่นิ่ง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 ฆ่ามัน
โอ้ยกูโดยกีดโดยกีดอ๋อ
จะตายจะตายจะตาย
เฮียอะไรวะออฟตามกูไอ้เว้ยการตามกู
อ๋อตายไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเฮียแม่งถือเขียวฉีดยาก่อนตายสัตว์มึงไม่ต้องเอาของตังค์เหรอทั้งนั้นแหละไอ้เฮีย
ใครวะ
ใครวะเฮียไม่รู้ไปไปไปเอ้ยจีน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 มึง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  berserker มึงถือมีดแล้วมึงวิ่งเร็วเพื่อนวิ่งไม่ทัน
หรอไม่รู้
เร็วกว่าเพื่อนเออเอาแล้วปล่อยไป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 วนวน
ถอยมาออมถอยมาออมถอยมา
โอ้โหร้อยยี่สิบเก้าตัวอีกเหรอกูยิงไปขนาดนี้
เฮ้ยปืนไฟปืนไฟ
ระเบิดไอ้น้อง
โอ้ยโอ้ยข้างเข้าข้างเข้าโอ้ยข้างเข้า
เฮ้ย
ไปไปไป
ลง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 
ไปไปหน้าสามเหมือนเดิมโอ้โหเฮียจีแม่ง
ไปหน้าสามไปหน้าสามหากินดีกว่าไหม
เห็นละ
เรื่อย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 บนเรื่อยบน
เฮ้ยเรื่อยเรื่อยเรื่อยเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
เปิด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 เร็วเปิดเร็ว
โอ้ยมันเลื่อยกูมันเลื่อยกูกูจะตาย
ช่วยอยู่ไม่ตายไม่ตาย
ตายไม่ตายไม่ตายไม่ตายตายไปต่อไปต่อต่อพี่มาพี่มาเอ้ยเราหน
โดนบีบแล้วโดนบีบแล้วโดนบีบแล้วโดนดัน
กำลังไปกำลังวิ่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 ง
ไอ้กิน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 ตาย
ดันไป
ขวา
อ้วนอ้วนอ้วน
ขวาขวาขวา
ใครใครนำเนี่ยไอ้กูคอมมานโดนี่หว่ากูคอมมานโดนี่หว่าเฮียมาเดี๋ยวกูขวาไปไปเดี๋ยวกู
ไป เฮ้ยเรื่อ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 ย
เรื่อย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 
เรื่อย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 
ช่วยกันด้วยช่วย
ตายตายตาย
ได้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 
เจอเจอตัวอะไรเหลืองๆมึงอย่าเข้าไปนะมึงมึงเรียกเพื่อนนะ
เรียกเพื่อนนะเจอเหลืองตรงตรงท้องมันจะเป็นเหลืองๆอ่ะถ้าเราเรื่อย
เออชิบหายละเรา
เฮ้ยเครียดเครียดเครียด
ไปด้วยกันอุ้ยจีนจีน
เฮ้ยเฮ้ยช่วยตัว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 
ช่วยกันด้วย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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
หน้าเคหน้าเคหน้า
เคหน้าก่อนเคหน้าก่อนกรีดกรีดกรีด
ไอ้นนโดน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 
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เฮ้ยตัวไฟตัวไฟข้างหน้าตัวไฟข้างหน้าเอามาดิ
โอ้ยยิงตายเลย
เอามัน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 ต้องเคียงหน้า
ตาย
เคียงหน้าไม่
ตายแล้ว
ก็ไม่ไป
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปจีนวิ่งไป
เจอ
มากันแล้วมากันแล้ว
เฮ้ยปืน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 ไป
เฮ้ยเหี้ยมาไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ยมา
ไหนเครียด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 กูไม่อยากเห็นข้างหน้าเลย
มือหลังวิ่งวิ่งข้างหลัง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกระสุนกระสุนกูแทบไม่มีแล้วเฮ้ยเครียดแล้วเครียดแล้วเครียดแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหายแล้วเครียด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 
ไม่ไม่มันวิ่งเร็วมึงต้องหันมือมือมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็ว
ปาเดินไปแล้ว
เฮ้ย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 อ้า
เดินไปดิเดินไปดิเดินไป
ยิงอยู่เนี่ย
เหี้ยไอ้เหี้ยเครียดหนึ่งตัวเพื่อแลกศพหนึ่งคนเหี้ยเครียดตัวหนึ่งเท่ากับแลกศพคนหนึ่งไอ้เหี้ย
Welcome welcome
มาก
เว้ย
การ
ไกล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 ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
หิวแล้วหิวแล้ว
ติดอะไรอ่ะ
เอาเอาเมดี้เอาเฮ้ย
เอาไอ้เรื่อยไม่ตายเหรอไอ้เรื่อยไม่ตายเหรอ
ไม่ตายอีกเหรอ
ชิบหายเลย
บายแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องห่วงเว้ย
เร็วออกเร็วออกเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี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 ้ย
เบิร์ดมันเบิร์ดมันมึงเบิร์ดมัน
ตามมาตามมาตามผมมาตามผมมา
ปั๊บโดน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 ไอ้ปั๊บตาย
ขวาออกขวาออกขวา
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาเอากูไอ้เหี้ยมาเอากูโอ้ย
มันไม่ระเบิด
โอ้ยโอ้
วิ่ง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 
มึงไม่ช่วยกู
เอาวางเอาวางนอกก่อนวางนอกก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
เรื่อยเรื่อยเรื่อยลุมนี่ลุมนี่
เอาเอา
เฮ้ยโยที่สำคัญกู
เวลเข้าเวลเข้า
ไปไหนไปไหน
เร็วครับเร็วครับ
ปืนหมอมันถือปืนหมอมันถือปืนหมอ
เอือเอือ
แขนขาด
ทีชนะได้ทีชนะได้ทีชนะ
ช้าเดี๋ยวกูช้าเดี๋ยวกูซื้อได้แค่นี้
จริงเหรอ
เจ๊กันหก
ไปภาคแปดนั่นแหละอันนี้
ต้องตัวต้องตัวนะ
เน้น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 เดี๋ยวมีจริงเหรอ
อุ้ยเอาอุ้ยช้า
รอดจะรอดว่ะ
แรงจัดเอ้ยเรื่อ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 ย
ชิบหาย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 
เอ็ม ซี เอ
ตู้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 เออ
ตัวมันตัวมันตัวมันตัวสู้มันตัวสู้มันตัวสู้มาดิ
เอ้ย
เอาวะเอาวะ
เทคนิควะเทคนิค
ห้าห้าหก
ก่อนกับแต่แล้วก็อีกทีนึงก็สามสี่ทั้งหมด
ตอนตอนตอนเฮ้ยมันตายแล้ว
ตายตายจริงตายตายแล้ว
ตายแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยอ้าวเฮีย
เอาเหี้ย
เทคแปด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 
ถ้ามันถ้ามันอยู่ไกลเกิน
กูซื้อให้ได้กูซื้อให้กูเดี๋ยวจบเกมกูเดี๋ยวจบเกมกูเดี๋ยวจบเกมคนเดียว
ถ้ามันถ้ามันอยู่ไกลๆมันไม่แดงว่ะไอ้เหี้ยโอ้
เอ้ย
ไปไปเร็วอยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้
โอ้ยโอ้โหตังห้าพันจีนี่
เฮ้ยเดี๋ยวผมแจกให้โอ้ย
เฮ้ยเตี่ยครับเตี่ย
จีขอด้วยจีขอด้วย
เฮ้ยเตี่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 ยขอแล้วเตี่ย
ขอด้วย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 ไม่พอเลยกับปืนพกเอง
ขอยับเชียร์ขอยับเตี่ย
จี
จีไว้ก่อนจีไว้ก่อนเตี่ยตังเหลือแจกพวกผมเจียเตี่ย
แจกแจกแจก
ดีกู
วันนี้วันนี้โอ้วันนี้วันนี้
กู
วันนี้วันนี้
กูกูกอยสอกูกอยสอเลยกูกอยสอเลย
เฮ้ยเครียดเครียดแล้วเครียดแล้วเครียด
ไอ้ปั๊มโดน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 
เบิร์ดอยู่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 
เฮ้ยเฮ้ยมันบ้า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 โอ้ยไม่ไม่กูตาย
ตายตายสวยตาย
โอ้โหนี่ตัวเองก่อนเป็นนึงกูโล
มึงไม่ช่วยกันเลยอะมึงไม่ช่วย
ไคโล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 
กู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 
กี่แล้ว
ตัวแรกที่จะมา
เเครียดมัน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 เครียดเครียดเครียด
วิ่ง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 
ไม่ทัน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 
โบ๊ะโบ๊ะแม่งโป๊ะแม่งไงโป๊ะแม่งไง
ยิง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 
โอ้ยไอ้ปั๊บ
ไม่นะต้องสไลด์แก้ว
เบอร์ชีวิตอีกแล้ว
ไอ้เฮียกูไม่
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าถอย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 
โอ้ยเหี้ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามาเต็มเลย
ใครนำก็นำมาทัวเนี่ยเหี้ยไม่เอาได้สัตว์
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ข้างไอ้
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
เบิร์ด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 อ้า
เฮ้ยนี่มันไอ้เครียดเลยเหรอนี่มัน
ใช่ไอ้เหี้ยนี่เครียดปืนปืนเฮ้ยไอ้เหี้ยเครียดเอากูหอมเล็กอยู่เหี้ยกูหอมเล็กไอ้เหี้ยเครียดกูหอมเล็ก
สองตัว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 
กูหอมเล็กมันเอามึงอยู่เฮ้ยตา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 ย
วิ่งมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งวิ่ง
โอ้ไม่นะกูหอมเล็กตาย
มันเอามันเอาไอ้นนท์ช่วยนนท์ก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเครียดตัวนึงเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเครียดข้างไอ้เหี้ยเครียดข้างไอ้จีนจีนจีน
โอ้ยโอ้ยตาย ตายโอ้ย
ฟันฟัน
ตายได้เลย
ฟัน
ตาย
ทำไมหมดเพื่อนตาย
ใครใครใครไปปาใครไปปาระเบิดให้มันโกรธเนี่ยกูกำลังวิ่งอยู่เลย
เออโดนปลดเนี่ยไอ้โดนหลังข้างหลังใครอ่ะ
ไอ้เอ้ยกูกำลังวิ่งอยู่เลยใครไปปาระเบิดให้มันโกรธไว้เหี้ยคุยเหี้ยน
เหี้ยกินห้าตัวกินห้าตัวเหี้ยกินห้าตัว
ปาไปห้าห้าอันไหน
กรีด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 
เออ
กรีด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 
เล่นมา